ได้หลายปะเฮ้ยหลายอยู่ เบ็ดย่างเดียวแม่งนี่
อีกประมาณ50 กิโลอ่ะเป็นกล้วย อันนี้นะครับ กล้วยข้าเจ้า
เฮ้ยเฮียบอกพ่อผู้ใหญ่ มันมีไหมเอ้ยถ้ามันมีมันจะเป็นรังยังไงวะเฮ้ย
กินนะ เฮ้ยผมปฏิเสธรุ่นนี้
เฮ้ย บอกไป
เฮ้ยตบปาก เอานี่ล่ะ สวัสดีครับ พบกับ ทีมงานกุยปานแห้งครับผมวันนี้ ก็บ่มีอย่างไรครับ EP นี่ สิพาไป หามิมจักหน่อย ว่าช่วงนี้หน้านี่มัน กำลังสิมีมิมนะบ่รู้ว่ามันสิมีหัวน้ำบ่ ตอนนี้ครับ อยู่กับพวกเรา4 คนครับมื้อนี้มี4 คนทีมงาน มีแค่4 คนฮะน้องพีไม่อยู่ครับวันนี้ กับน้องแก้ม น้องสาวของผม นี่ครับ นี่ครับคุณครูเซรี่นะฮะ นี่สุดสวยของบ้านเสาเดียวครับ
เออ
แล้วก็
มาคอนเทนต์วิ่งเข้าหาแล้วตอนเนี้ย
<laughs> น้องเมย์ครับน้องเมย์ รูมเมทบักกอดอามีครับ <laughs> นี่ครับกอดอามีครับ โอ
มันจะไป้ทางไหนเฮ้ย
เอากันสิฮะ
ห้ามสูบน้ำมาสั่น
หุ่นยางไปเรื่อยๆนี่แหละ
มึงอย่าไป
โอ้ผู้ใดนี่
เย้มีลงชื่อด้วยเหรอไอ้เค
กูตัวนี้ซื้อกูตัวนี้
ผู้ใหญ่บุญ เฮ้ยเฮียบอกพ่อผู้ใหญ่
<laughs>
โอ้ยเขาหามสูงเลยหัว
เออ
เอากับบ่ได้เอาบ่ให้เอาไปเห็นน้าหรือเปล่า
โอเคครับ เราก็จะไปกันเลยนะฮะบาย
เอ๊ะ
เย็ดอะไร <laughs> อามี่ มึงเห็นบ่ปุ่น หมูมึงปุ่นนะ
มีเอาจะ กูว่าเปลี่ยนจากกัน ไป ขางัวเลยเหี้ยซอยจุบ่
เอางัวเลยติ ใจคอมึงนี่ EP แรกมึงสิเอาแบบโหดเลยติ
เออซอยจูไปเลย มันมีไหมเอ้ยถ้ามันมีมันจะเป็นรังยังไงวะเฮ้ย
แต่ มันก็สิ อยู่นี่แหละ ดำๆคือมืออยู่ปุ่น
เอาไม่อยู่ตามหรอ
แม่นมันอยู่บางเทื่อมันก็อยู่สูงบางเทื่อมันก็ต่ำ จักสิมีสมบ่บัว ว่ามันเป็นหยังเด้
มันบ่ทันได้เห็นหรือเปล่ามันบ่ทันได้เห็นรังหรือเปล่า
ฮะ เอาโอ้ยพี่นี่คือผู้สาวขึ้นหลายเลย
เฮ้ยปก
บ่ธรรมดา
ติมึงมีป่ะนี่
บัว
เอากูเป็นแขกรับเชิญได้นี่กูได้ค่าตัวได้นี่
ฮะ มึงเอา ไอ้นี่ก้อนเลยปะ
เอาอย่าง
ขี้ดินเหนียวอยู่หน้าบ้านอยู่
แต่วิกกี้
เฮ้ยเยอะ
เอา
เอาให้มันแม่ค่าตัว
บัตรเดีย อันนี้จริงไง
เริ่มเลยเหรอ
มันก่อนน้องสีเฮ็ดนี่อย่างนี้มันต้อง
เออ เพราะว่าอย่างสิเกิดขึ้น
เนี่ย มันเป็นวิถีชีวิตของเขาไง วิถีเสียมันต้องอย่างนี้ครับนี่ครับ
อุ้ย
นี่นะครับคุณครู
เย้ย
กินได้วะเนี่ยกินว่าได้วะว่าต้องกินนะ เฮ้ยผมปฏิเสธรุ่นนี้ไปด้วยกันได้ฮะ นี่นะฮะ
หนับเอเวอเรสต์
เบิ้งใหม่นะครับ อย่าเอามันไปเมีย
ที่เราพูดที่ไหน
กินเลย
มีหน้ามันนี่เอ้ย
ซูมไกลเบิด
สารคามน้ำไม่ต้องครับ
ก็มาท่ายเอาเขียวรถ
ติดเคทองกู ทั้งดำๆเลยเนาะ
แมนมันนี่อยู่น้ำนี่แหละข้างน้ำข้าง
อุ้ยมันเนียนๆอ่ะเท่อีกเท่อีกเท่ไหน
โอ้ ว่ามีซ้ำทาบนที่ไหม
ถ้าเป็นบอกไป
รู้เยอะรู้เยอะเริ่มมา EP แรกนี่รู้เยอะเลย
ถ้าเป็นพูดไปเรื่อยแต่เอ้ยแล้วก็ไปลิน
เนี่ยครับมันนี่อยู่น้ำเนี่ยครับแห้งงาไผ่ยังสี่ครับมันนี่อยู่หลาย
เอาไปยังไปเบิ่งบ่
มันบ่น่าจะมีดอก
เดี๋ยว
ใครมีมันสีดำๆมาแหละ ผู้เสียหายว่ายังย่างไม่เบิ่ง
เอาอุ้ยเหี้ยระวังโดนช็อตมาโดยนะเสียพระเจ้า
เชี่ย เกือบตาย
ถ้าเขาติดไฟนะมึง
มีไฟนี่กูตายแล้ว มันโซภา
บอกเปิดได้เหี้ยบอกเปิด
โอ้ เปิดนี้บ่ล่ะ อุ้ย
มาแค่ตัวเดียว
เหลือ
เอาไปกินอะไรอ่ะมิมเหรอเอาไปเห็นอย่าง กินสดเลย
เอาไป กินสดแมน กินสดแบบ
คือผึ่งเหรอ
มันแบบ ตัวเล็กกว่าผึ้งนิดนึงครับ ตัวน้อยกว่าผึ้งน้อยนึง ก็เลยมาผึ้งแค่
เอ้ยมึงสำรวจทางมายังหนีมึงหยิบไปเดินไปเลี้ยวซ้ายไปยังนี่
บ่ พุ่นแหละย่างไว้พุ่นแหละ
งานของป้า
บ่มีก็ให้เขาเบิ่งบ่มีนี่แหละ
ประมาณ200 กิโลอ่ะพวกเนี้ย
ดูหน้ามึงไปบ้าง
มันก็เตะมาแหละนี่หรือเปล่า
อามีกลายเป็นงุ้มหอยแล้ว
เออกูย่านอยู่
สอนกุ้งแน่กูอยากกินกุ้งเต้น
ตอนนี้ก็น้ำตุ่มกัน
อ๋อกุ้งมันอยู่ในน้ำแบบไหน
บีบสดๆหน้างานครับ
มันมีอะไรอย่างพวกไม่มีอะไรเลย
บ่ ได้คุย ไม่มีอะไรเลย
แต่เลย แล้วแต่อยากจะไป
เฮ้ย
เรียนอย่าง เจอ
บัว
เอ้า มึงก็ตบมุกให้มันน่ะ
ดีแล้วดีอยู่แต่สั่นกูกับบักอามีเนี่ยย่างเรื่อยเปื่อยนั่นแหละ มันมีคนตกหมู่กับกูอีกหน่อยก็ตบมันแหละอีกหน่อย
เออ นี่เด้
ตบปากน่ะ นี่จังสี่เป็นตามีเนี่ย
ไหนหรือเปล่ามึง มันทำรังหน้าไหนอ่ะ
มัน เริ่มสิเฮ็ดหน้านี่แหละแต่ว่า ถ้า
ไม่ขอไปกินหรอบอก
น้ำหวานมันสิดีอยู่ช่วงเดือนเมษา มีนาเมษานี่ แม่น ก็คือมันเอาง่ายๆมันเพิ่งไปเก็บเกสรมานั่นแหละช่วงนี้ มันอาจสิบ่หวานคือเดือนห้า
อุ้ย
มา
หรือจะไหนดี
มึงไปขี่ม้าด้วย
เออ
ไปจอดไว้ถ่ายด้วย นี่ครับ มันมีภารกิจมันจะไปงานบวช บ่ได้นัดกันไว้ก่อนนะ ก็เลย ไปเอารถมาไว้เพื่อแบบ คีบอันนี้ก่อน นี่ไง หางมดแดง
อ๋อ
หางมดแดงหางมดแดง บ่มีมนต์แต่งไปอ้อนไปเว้าให้คนลืมเอา ฮอดความหลัง โอ้สูงกักสูงแน่เลยนี่เห็นเขียวเลี้ยงอายเลย
แม่นว่าเห็น
เฮ้ยเขาสิเปลี่ยนเอาหมดแดงว่ะ ทั้งหมดแดงไหมหลายดิ โอ้ตะกี้นี่สางอยู่ตอนนี้ มาเรียนน้ำเนาะ เหลือ ตูนทวนครับ บ้านเสาเดียว สิฮู้จักอยู่ดอกของอีสานเขียว ตะกี้นี่โอ้ยปั่นขี้ดินตึกใส่หัวกันเล่นหมดแล้ว แต่ว่าตอนนี้ปูเริ่มเครื่องติดแล้ว มันอยากสิหายากแน่แหละเพราะว่า ดีกรีมันบ่ถึงปานใด เห็นบ่
แม่นอยู่ เอ้ยผู้ถ่ายของผู้ดัง
เป็นอะไรฮะมันเป็นอะไร
อูมามิ
Yeah.
นี่นะ อาจจะเป็นโบกที่สอง ฮ้อน
คือ
เป็นยัง
เจ็บแขว
หัวคิดเขียวเดียนเอาทีละ
เอ้ยว่า
ไปใส่นั่น
อันนั้นก็ไปผู้เดียวเลยเนาะนั่น บ่สนไผ
ไอ้บ่สนผู้ใดเลย
ไอ้บ่สนไผแล้ว
จึงกูเดี๋ยวนู่นนี่กูมากัก กูว่าคือกูละยางจนฮอดเดือนเมษาหมดแล้วยังอีได้ มีมั้ย ไอ้สีมันมีติว่าอันนี้ ที่ก็มีอยู่ดิ ใกล้ถนนมัน
ของไผวะ
นี่นะฮะ เป็นกล้วย อันนี้นะครับ กล้วยข้าเจ้า
กล้วยเข้าเจ้าเป็นกล้วยแนวไหนกล้วยเข้าเจ้า
น้องเมียบอก มึงเป็นกล้วยอะไรวะไอ้แซ่บ
กล้วยเข้าเจ้ามัน
ฮะ มันเป็นกล้วยข้าเจ้าไงเขากินบ่ได้ไง
มันยังบ่สุกกันสิเนาะ
ยังมันสุกอีกคือ
ตัวสั่นสุก
เดี๋ยวพอไฟก่อน ฮะ ฝั่งเดิมฝั่งเดิม ตรงมาเลยครับเธอ
ของแมงป่านี่กล้วย
มึงไปยังทางพูน หามเงย มาทางพี่ โอ้ย มันไปเอารถครับย่านไปงานบวชประทัน ขี่รถผิดฟังไปนะ ไม่เอาไม่
ลมแรงเกิน นี่เป็นไงกูขับรถเลยแม่งเอ้ย
อย่างมึงเนี่ย อ้าว
อ้าว
ผมมียังครับ
อ้าว โอ้ย
เสียเวลา
ไม่ต้องเสียเวลาครับไม่ต้องพูดมากครับ
ป้าด
กินไอ้เบิร์ดกินไอ้เบิร์ด กิน ไอ้เบิร์ดบ่
เอากินกินกินกูกินก็ได้
เยี่ยม เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
ไม่มีดาวให้กูแดกด้วย
อย่าไปเอามันเป็นเมียเด้ออีกินดอกเกี้ยงปะนี่
อืม
<laughs> ขีดตัวไม้สิเหรอครับไม่มีดอกมิม หน้านี่
ไปร้อนอยู่ขุนเด้อไปท้าขุนเด้อ
นี่เป็นหรอ ว่าสุดเป็นดอกปูนแหละอีกประมาณ50 กิโลอ่ะ
ไม่
เส้น
มึงเดินทางไกลสิ
ว่าไกลหรอกแต่ว่า50 โลอีก50 โลจริงๆครับทุกคน ถ้าเขาไม่ได้มีมือนี่เขากับไม่ได้นั่นแหละ
สูงขึ้นยางเลี้ยวเถอะค่ะ
เวลามันหน่อยเวลามันหน่อย
เวลามันหน่อยไง มึงขี่ไป ที่ว่าเป็นแต่ถืออยู่ดี
บังหลวดดีๆแล้วล่ะมึงอยากซุ่มซี่ซุ่มหาเด้อ บังหลวดเด้อมันอยากซุ่มซี่ซุ่มหา
กูว่าเขานอนซะ ถ่ายคลิปเนาะ
เฮ็ดคลิปนอน
กูว่าเขาเห็นคลิปนอนซะจาน กูเย็นดีเลยว่ะ
พี่นี่ไปพูดอะไรนี่เฮ้ย ย่างมาเรื่อยๆพูดอะไรนี่เฮ้ย
เย็นดี มันมีพูนทางวัดเนี่ย วัด
วัดไหนวะ
บ้านเขานี่ ตรงไม่นี่แล้วมันนี่
ออกไปทาง
บัว ไปกันต่อครับจะมาเย็นนี่ดีกว่า ปลาเนาะพี่มีความสุขไป
ว่าไม่ทันเขาดอก ว่าไม่ทันเขาดอก
มาท่านเนี่ย
นี่
นี่หมายว่ามันกำลังดีหัวเตี้ยเฮ็ดอันนี้เด้เฮ็ดทางเด้ช่วงนี้เนี่ย
เดือนเนี่ยเหรอ
เดือนนี้เนี่ย ลม
เอาเพื่อนกู สลัดกู
นั่งเรียนดีครับนี่
ไอ้เหี้ย
คนในซาร่ากูอะ
ไปครับไปกันต่อ มึงรู้ว่าไปมามึงอยู่กับเบนซินถ้ามึงรู้ว่าไม่ได้แล้ว
ปลายทางเราก็อยู่กระท่อมเหมือนเดิมครับ ผู้ใดก็ไม่เห็นป่านไว้ คนอยู่ไหนอยู่ ท่านนี่เลย โอ้ยอย่าตามลูกหลานไปเลย <laughs>
52
อ๋อยังได้อยู่อ่ะ
เดี๋ยวจะไปเต้นรถแห่นะคะ เต้นหน้ารถแห่
เอาเสือไปเสือนี่ไปนะวะเนี่ย
เออถ้าเต้นหน้ารถแห่ได้เสียงไอ้โชว์กู เยอะๆไป
เรื่องหามันสะสม น้ำหวานไว้เลยมันบ่แต่วันนี้มันก็
อ๋อสะสมแต่เดือนไหน
นี่แหละประมาณนี้แหละ
อ๋อ
จนดึงเดือนหาก็คือ
หวานแล้ว
เลือดกู
อุ้ยเลือด อุ้ยเลือดจริงมึงไปถึงมังได ข้าน่ะหน่อย
ก็เป็นหยัง
ซิมเบิ้ง
อุ้ยน่าหน่อยสำรวจดิ ดูยี่อะไร
เป็นหยัง
งูหมูหรือเปล่า
แม่ง ฮะ
ไม่มันต้องบอกว่ารู้ทั้งรู้ไอ้เหี้ยคอนเทนต์เนี้ยรู้ทั้งรู้ โอ้ รำคาญเสียงรถเนาะ
บ่ นี่
รั้วบ้านใครหรือเปล่า
เดี๋ยวรถมาเหยียบครับ
มึงต้องหาแบบลึกๆอ่ะมึงต้องเดินลงไปอ่ะ
ถ้ามึงนั่น ยางลงไปปั๊บแล้วมึงตกน้ำนี่ฮาเลยเลยเชื่อกูบ่
เสียอยู่ เนี่ยแค่กูเนี่ย ก็กูหอดน้ำนี่
บูทั้งวันฟันทั้งเรื่อง
คุณตัดอ้อย
นี่
จังหวะนี้แหละที่มึงจะได้เกิดเพื่อน
เพื่อสาว
อยากถูกแล้วกัน
มันจะได้เกิดอยู่แล้วแค่
เดี๋ยวยันกู
มันจะได้เกิดอยู่แล้วจริง
กูของทางกูของทางกูของทาง
EP นี้เรามาแกล้งเพื่อนนะฮะ จับบักกอนอามี่โยนลงน้ำครับ
เพื่อนเราไปก่อนนะ
โอเคโอเคครับ
เราลา
ไปแล้ว
ก่อนนะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ
เจอกัน
เจอกันเดินทางให้ดีเพื่อน
โอเค โอเคเดี๋ยวเราอยู่ฟาร์มหมูนะ
ต้องรถจอดไปใช้ไหม
บ๊ายบายครับ ไปแล้วครับบัดนี้ มันจะไปแล้วครับ ทุกคน EP ต่อไปอาจจะมีอีกนะฮะ เดี๋ยวมันเอามา ก็มันติดภารกิจอยู่ ส่วนมันจ่อพด
มันที่ไหน
อันนี้อยู่หลังบ้านไอ้แป๊บ
ไป
พอแล้ววัน มันก็มาไปโยนนะพะนะ บ่นะเราเฮ็ดไอ้เกษตรนะไม่ได้แบบผสมเกสรอะไรเงี้ย ผสมเกสรอะไรเงี้ย
ว่า
โอ้ย
ไม่จอดเนี่ยแม่ง
แต่กล้องบ่รู้จะพูดคำใดด้วยเนาะ
บ่จอดครับบ่จอดบ่มี
ทางก็ลกคักนะ
ตอนนี้เราก็เดินทางมาเป็นเวลา300โยชน์ กูบ่เข้าใจว่ากูมาเฮ็ดให้หยัง
อืม
แนวอื่นก็มี
แต่กล้องก็บ่เข้าใจถ่ายอีหยังวะกูอืม
อ่ะ ชีวิตกูมันแบบว่าลำบากเรื่องขนาด เฮ็ดคลิปก็บ่ได้ฮอดตังค์ อิหยังก่อนนะ
ตังพ่อบ่ได้มีบ่
บ่ได้ตังค์พร้อมบ่ได้ยิ้มพร้อมว่าติ แม่น เปลี่ยนเป้าหมายครับ
หาหมิ่มบ่มีครับ
หามีมบ่ได้ บ่แม่นหยังดอกไปเบิ่งไว้ซื่อๆอีก2 เดือนข้างหน้าเดี๋ยวเราเจอกันนะฮะ ตอนนี้เราก็เลยแบบ นี่ดีกว่านี่สายอยู่ไหนนี่บ่มีคนลงจักเทื่อ เป็นแต่มีปลาหลายนะครับ ช่วงนี้ก็ประมาณ 4-5 โมงแลง โอเคครับไปหาปลากันต่อโลดบาดนี้
หวยบ่
ฮะ
ไปซื้อเลย
เอาสุยาง โอเคครับ ไปแล้วครับ
Yeah. กูมากับถุงปนถุงใหญ่ไม่ใช่กันได้กูโดแฟนมึงเธออยากจะเรียกกูว่าพ่อก็ชิกันได้กูโต2020 and I'm bringing that pressure บอกไว้เลยมึงยังไม่ special ชีวิตกูขอมาก็ยังไม่ใช่ paper แล้วก็วิ่งตามกันแต่ paper พวกมึงแค่อยากจะมาแทงข้างหลังกูไปถึงไหนให้มึงดูเซ่กูอยากจะแทงแฟนมึงจากข้างหลังไอ้ในเมียพีซาดาพูเซ่ Yeah.
อือ ปลาอะไร
ปลานินปลานินอุ้ยปลาดุกออกแล้วปลาดุกอ่ะ
วิ่งอยู่นั่นแมวเมา
หาดูก่อนออกก่อน
เมา นี่หากินอยู่
ปวดดอกตัวหน่อย
แม่หาคนทำไม ตัวหน่อยตัวปวดหัวห้าว
ตัวหน่อยหรือตัวใหญ่น่ะ
ปากนี่ ตัวนี้แหละที่กูพ่อเนี่ย
ทายเอาอย่างนี้
ว่าปลาดุก
ทำไม
เอาใส่นี่
ยกขึ้นสูงยกขึ้นสูง
อ่ะ
เป็นยังไงวะ ครับ อีกต้มปลาครับ บางแรงเขา ไปล่าปลาคอใหญ่
กำลังถ่ายคลิปครับพี่เต๋อกำลังถ่ายคลิปนะทุกคน
ได้ ศูนย์ปลาคอใหญ่อยู่มื้อนี้บ่ได้ดอกอาจสิเป็นมื้ออื่นพุ่นล่ะ
ใครที่เข้ามาแล้วเข้าใจด้วยครับ
บ่ยอมดอกตัวนี้ตัวใหญ่ส่ำขาโอ่งพุ่นล่ะ
อืม
ครับตอนนี้ก็จะตำเครื่องกันก่อน ตำเครื่องพอให้มัน
สวัสดีสี่คนใครที่เข้ามาเข้าใจครับ
บ่มี ฮ้วน
ขอบคุณครับสำหรับหัวใจ
ใส่กระเทียมใส่กระเทียม
สำหรับกุหลาบครับ ขอบคุณครับผมครับ
แนวเฮ็ดกับข้าวแซ่บครับกินข้าวแซ่บพร้อม
ครับทุกคนเดี๋ยวไลฟ์เดือน3ก่อนเออลงก่อนเดือน3ไม่ก็
หนาว
เป็นสัตว์
ผู้ใดพา บักห่านี่พากูเหือกเหียยำ
เออไม่พูดก็ได้ไปเลย
เหือกเหือกเหียยำ บ่ายยำนี่สิแลงเว้ย นี่ครับ
อะไร
เอาตายไหมครับ
อืม
เดี๋ยวไลฟ์เดือน3ก่อน
สภาพแต่ละคน
พูดป่าไม่ได้ไอ้ครู นี่ปลาดูไงเห็นว่านี่ปลาดูไง
ใหญ่
ปลานิ้นไง
โอ้ใหญ่
ปลาเข็งไง
ใหญ่อยู่ ใหญ่อยู่
อันนี้ก็ปลาควายไงนี่
เอ๊ะอันไหน
อันนี้นะ
อันไหน
เมียนบ่ขีดอีบีเด้อปลาเรา ขี่ปลาดุกไง
โอ้ยแต่ละคน
นอนดูดิ
ว้า
ปลาช่อนอเมซอนเด้
โอ้ยแม่นว่าขี่กระตึก
ขี่กระตือ
ครับนี่เก็บว่าขี้กระตือ สวัสดีครับสวัสดีครับใครเข้ามาขอแชร์
แรงดีแรงดี
แรงดีครับหิวครับ
สวัสดีครับพี่น้อง
มื้อนี้เข้ามาต้มปลาด้วยครับพี่น้อง
ใส่เลย
ใส่เลย ใส่น้ำกันด้วยครับพี่น้อง ปลาคอเอ้ย
ใครเอานี่ลงมา
ปลา3-4 ตัวครับพี่น้อง
เมาอันนี้มันไม่ใช่ของเครื่องแกงนี่
อะไร
ไอ้พวก
นี่ครับ
กลับมานะพี่น้อง
เขาก็สิใส่
เอ้าโหเป็นพี่น้อง สวัสดีครับ
เอียงก่อนเขาเอื้อนเอียงก่อน เอื้อนนั่นแหละซามันเถอะ
ไม่เป็นไรหรอก
บักพริกนี่แต่บักพริกแดงไอ้บัก
โอ้ย
บักพริกกับ
พริกเขียว
มันมีแต่บักพริกเขียวเอา
ใส่เลย
ใส่ไปให้เบิด ตำแล้วครับ
ไอ้ดูมันบอกว่า
พริกแกง
กูอาบน้ำแล้ว
เดี๋ยวครับพี่น้อง
ดุยทำอะไรดุยฮะ
หัวเกล็ดปลาครับ
ฮะ
หัวเกล็ดปลา
ขวดเหยียด
มาเก็ตปลาเดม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 าเดเก็ตปลา
จุดรัว
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับใครจะเข้ามาเข้าใจด้วยครับ
อย่างนี้คือเป็นสีอย่างนี้นี่ ใบมะกรูดเป็นข้าวตะไคร้ใบมะกรูดที่ใส่
ปกติเขาบ่ขวาเกล็ดอันนี้ เขาเดน้อยเขาก็เลยต้องเห็นแบบพิถีพิถันนิดนึง
เอ้า คือดินยังอยู่
จะ
ขาปลาเรียกเลย
ว่าตาย
สวัสดีครับสวัสดีครับเข้ามาแล้วเข้าใจ
อื ม
ก็ไปสื่อไหม
ลูกวังกี่ ลูกเหรอ
มันเปื่อยแล้วปลา
เปื่อยมือ
ถ่ายผิดแนวอ่ะเฮ้ย
สวัสดีครับเอ้า สงสัยต้องลงไหล มันเงียบกู
เป็นไง
อืม
ขาว ว่า เป็นไง
แซ่บ
เป็ดย่างเดี๋ยวแมงนี่
เอาติ
คนโสดกูคนโสดกูก็เป็นเหนือสองคน
กูรู้แล้ว มดแดง มันขาสุ่ม
อืม อืม
ขาดหอดผงชูรสอยู่นี่
เมียน
ขาดนัวครับต้องไปเอาของนัว
พ่อบ่ล่ะ ขาดสมค่ะขาดสม นี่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 แหละ เอ้า
ไม่มีใครเห็นเฮ้อเฮ้อออก
ว้าว
ไปเลย
มดแดงนอนเบิดเหรอ มดแดงนอนแล้วครับ
ใส่เลย ว้าว จุ่มหอดใบเลย
ว้ายว่าแต่
โอ้
เฮ้ย
ได้ไรปะ
หลายอยู่
เฮ้ยหลายอยู่
โคตรไรฮะสมอีกแก
เสะนะทรงนะทรง
ลายอยู่หอด
พี่หลายอยู่เต็มตีนอยู่เต็ม
อยู่บ่ได้อีกแล้ววะ
เสียบเลยอ่ะ
เว้ย
เสียบพอดี
อย่างฮอน
สัตว์เลย
ไอ้ควย
ลืมเปล่า
ว่ามันเสียบ
ไหน วิธีซิมซุ้มเจ้าซิมมาถือวิทหลัก
โอ้
เสียบแล้วเสียบแล้ว ใส่ผักครับปรุงเลยบาดนี่ นี่แหละซ้ำนี้เสียบหลาย
ต่อไปทำอะไรครับ
ต่อไปก็จะทำไอ้ น้ำจิ้มซีฟู้ดครับ
เฮ้ย
เขาสิเข้าไปเบิ่งอันที่เขาบอกไว้เขาเข้าไปเบิ่งจังได๋ว่า
เพื่อ จะได้ กินกับ ก้อยหอยครับ
อืม
นี่ที่สุดแล้วคือที่สุดแล้ว อันนี้น้ำตาลนี่
ใส่น้ำ
นี่เกลือ
เกลืออ๋อใช้อันนี้น้ำ
รากผักช
รากผักชีครับ
ี นี่เน่เน่เอา
น้ำรวดน้ำรวด นี่
<coughs> น้ำตาลเขาใส่นะจ๊ะ
ว่าไงเลย ใช้น้ำตาลใช้น้ำตาล น้ำตาลครับ
ใส่เลย
บ้านต้องกู
น้ำตาลพันปีครับ
เออสภาพก็
มียังกินปลาเดียความถือปลาเดียความ แล้วก็จะมีน้ำปลา
อืม เฮ้ย
เค็มปิดลิด
เค็มปิด <laughs>
เข้าบ้านเนี่ยนะ
มีน้ำเปล่าวะน้ำเปล่ามาใส่จังหน่อยนะ
นี่เหรอ
เด้อผู้ใดก็ได้ นี่ครับ บักนาวสองหน่วยแล้ว บ่ทันสมเลยว่าสิใส่เลี้ยวหมดนี่
<laughs>
เอาไปจำเจียวซะ กินให้ดูครับเพราะว่าตอนนี้แบบหิวข้าวไม่ไหวเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยดูกันใหม่ ครับนี่ผักคำโปม ใส่นี่ แต่ว่าต้มปลาบ่ได้กินให้เบิ่งดอก นี่ ใส่ขาโขกเลยครับ นี่ ขาโขกเลย
เฮ้ยมันจะแซ่บเนาะ
ใส่ผักอันนี้น้ำ ผักหอม เขาเอิ้นว่าผักซี คำตาดอน
อืมแม่นไหม เขียวยากนิดนึง <laughs> ตัวใหญ่ เบิ่งหนาวเด้อมานี่ แซ่บบ่แซ่บ
ที่สุดอะ
อืม
กินอยู่ท้องน้ำแหละ กินอยู่บ้านไปอีกคืนนึง
อืม
แม่เลยพี่น้อง
เอานี่
พี่น้อง
เออนั่นละอย่างนั้นละเอ
แม่เลยพี่น้อง
อ
ที่สุด ที่สุดของระแวกนี้
อือหือ
อืม
เป็นไง
นะ เสียงสด อืม โอ้ย
ไม่ได้สิเบิด
เบิดไป
ขึ้นสวรรค์เลย
อืม อ่ะ
ปลาเค็ง
อืม อืม
เป็นไง เอาหัวปลาคอห้อยสิ
ตามอื่นว่าพอผมกองนี่อาหารนั้นเมาแล้ว
เมาแล้ว
กลับไปแม่งเขาตีเลยเมา เขาเต็มปากอยู่ห่างไง หัวว่าหัวเบาหัว หวานเจี๊ยบอ่ะ
บ่ธรรมดา ปลาสางนี่คือที่สุดแหละช่วงนี้ สุดๆกินหัวปลาคอครับ
อืม
เดี๋ยวพรุ่งนี้เราไปล่าไอ้ยังก่อนปลาคอไง ซัมบีแข้งกูนี่แหละ
อเมซอน
อืม
อเมซอนนี่เหรอติมึงไป
ปลาคออเมซอน
หม้องอื่นบ่ได้ติ
บ่ได้
โอเคครับ
ก็ตัวไปกินเขานะครับ
พอกันมื้ออื่นเช้าครับผม
ที่บอก
บ๊ายบายครับ